ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะคะ มาเลย นี่ของเล่นของเราจะมีเจ้า dog สุนัข สุนัขตัวเล็กสีชมพู นี่ fish ปลา แล้วก็นี่เลย zebra ม้าลาย ม้าลายของเราจะมีสองสีนะคะ จะมีสีเขียวและสีน้ำเงิน ไหนเรามาเปิดให้ม้าลายวิ่งเล่นกันดีกว่า ไปเลย อ้าว ม้าลายถ่านอ่อนหรือเปล่าเนี่ย วิ่งไม่ค่อยไปเลย เอาสีเขียวมาวิ่งดีกว่า นี่ มันต้องอย่างนี้ ไปเลย let's go มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า เจ้า dog สุนัข สุนัขตัวจิ๋ว โอ้ ดูขาดิ วิ่งเร็วน่าดูเลย ไปเลยเจ้าสุนัข let's go โอ้โห วิ่งเร็วจริงๆเลย จะวิ่งไปหาม้าลายอย่างเดียวเลย แล้วยังมีนี่เลย fish ปลา เจ้าปลา เจ้าปลาพร้อมยัง พร้อมยัง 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 ไปเลย โว้ว วิ่งชนเลย เร็วมาก วิ่งเร็วมาก แล้วยังมีนี่ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สีเหลืองนะคะ ไปเลย แล้วยังมีนี่อีก buffalo ควาย โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย